สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยจะสูตรแยกนอยนอยพิเศษนอยปกติตามด้วยนอย วี ไอ พี จ้าแนวทางวันอาทิตย์วันที่สิบหกจากเดือนสิบเอ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกแปดจ้าผลแนวทางคนที่สิบห้าจะสำหรับแยกนอยของเฮา นอยพิเศษเลขเด่นให้หนึ่งกับเจ็ดผลน้อยพิเศษบนสามแปดศูนย์ สามเก้าผ่านไปน้อยรอบปกติจ้าสองกับเจ็ดผลรอบปกติศูนย์เจ็ดเก้าล่างห้าสามล่างผ่านไปจ้าบนมาเจ็ดเก้าตรงตรงโตเน้นเลยเด่นเจ็ดมา วี ไอ พี รอบสุดท้ายเด่นหกกับศูนย์ผลเก้าเจ็ดสี่เก้าหนึ่งถือว่าผ่านไปเนาะสำหรับแยกหน่วยของเฮามื้อนี้ให้สามมาหนึ่งจ้ะปกติตรงตรงโตเน้นเอามื้อนี้ตามต่อจากสำหรับแนวทางฮานอยของเฮาเนาะสามนอยมื้อนี้วันที่สิบหกวันอาทิตย์มีแนวทางหวยรัฐบาลไทยให้ด้วยจ้ะรัฐบาลไทยลงให้สองสูตรจ้ะสำหรับสูตรเดิมสูตรลักลงให้ตั้งแต่วันที่สิบห้าเนาะอ่าลงฮานอยจบกะต่อด้วยรัฐบาลไทยเนาะแนวทางของเมื่อวานวันเสาร์วันอาทิตย์จะช่วงนี้ติดกับอ่าเมื่อนี้วันที่สิบหกโอ้วันรัฐบาลไทยของเรานี่ถือว่าดีเนาะเมื่อนี้ออกผลตรงวันที่วันที่สิบหกตรงกับวันอาทิตย์พอดีลงแนวทางหน่อยจ้ะเสาร์กับอาทิตย์ลงฮานอยจบกันต่อด้วยรัฐบาลไทยเลยเนาะเมื่อวานหามื้อนี้ก็ลงรัฐบาลไทยให้ก่อนฮานอยจะพอผลออกก่อนเนาะสำหรับฮานอยพิเศษของเฮาจะแนวทางมื้อนี้เลขเด่นให้สามกับแปดจ้ะจับคู่เด่นสามน้อยพิเศษสามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสำหรับเด่นแปดเก้าแปดศูนย์จ้ะแปดหนึ่งแปดสองสำหรับเบิ้ลเก้าเก้านี่สีชนอยู่น้อยเฉพาะกิจน้อยพิเศษแล้วก็น้อย วี พี เก้าเก้า สำหรับหน่วยรอบปกติจะเด่นสองกับ สี่จ้ะ จับคู่สองปกติสองสาม สี่ ห้า สองหกสำหรับเด่นสี่ หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า หน่วยสุดท้าย วี พี ให้เด่น หนึ่งกับห้าจ้า จับคู่หนึ่ง สาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก เก้าเก้า เมื่อนี้ได้เบิ้ลเก้าเก้าซนเฉพาะกิจตรงเฉพาะกิจพิเศษแล้วก็ วี พี สิมาให้หรือบ่นี่สำหรับเลขเบิ้ลนี่ถ้ามักถ้าชอบคอยตามเด้อจ้ะ เด่นห้า หก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าจ้ะสำหรับโตเน้นของเฮาจ้าน้อย วี ไอ พี มื้อนี้เน้น ห้าหก ห้าแปด หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สี่หก สี่แปด สองสี่ สองห้า อันนี้เบิ้ลเก้าเก้าน้อย วี พี น้อยรอบ พิเศษกับเบิ้ลเก้าเก้า แปดเก้าแล้วก็แปดศูนย์สำหรับเด่นสามสามเจ็ดตามด้วยสามแปดสำหรับโต๊ะเน้นของเฮาจ้ะ มื้อนี้คอยมาปังปังเด้งเด้งเต็มเต็มโตเน้นโตเจาะถูกน้อยละกันเนาะลงให้สองสูตรจะสำหรับฮานอยถ้าบ่มักแยกก็มีมัดรวมให้รับชมจะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จะหรือว่ามักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจ้ะขอให้เฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนทุกท่านจากมื้อนี้รวยจากมื้อนี้รวยสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า